สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับส.ศักดาที่ งานนะครับ MOTOR SHOW UBON 2020 ที่เซ็นทรัลพลาซ่าสาขาอุบล ปกติแล้วไลฟ์สดแล้ว แฟนคลับแฟนเพจบอกว่าเสียงไม่ได้ยิน ไม่ชัดเลยไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรพูดอะไรไม่รู้นะครับก็เลยขออนุญาตมาเป็น อัดเป็นวิดีโอสั้นๆดีกว่าอัปเดตสั้นๆดีกว่าว่ามีรถอะไรบ้างที่จอดอยู่ณตอนนี้เวลานี้ซึ่งตอนนี้เป็นวันที่4ตรงกับวันที่23ตุลาวันปิยมหาราช ก็จะมาพูดคุยกันมา เขาเรียกว่ารีวิวแบบกระชับให้หน่อยว่าตอนนี้มีรถอะไรจอดอยู่บ้างหน้าลานข้างนอกนะไม่เกี่ยวข้างในนะเฉพาะข้างนอกที่จอดอยู่หน้าลานนะครับลานบัวของเซ็นทรัลพลาซ่า สาขาอุบล มาดูกันก่อน ซึ่งโซนเราจะแยกโซนกันโซนที่จอดอยู่แถวหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นรถเก๋งจะเป็นรถเก๋ง อย่างแรกสุดเนี่ยแรกสุดก็จะเป็นรถ อเนกประสงค์ นะครับเดินไปดูใกล้ๆก็ได้นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ เป็น มินิ SUV หรือ Compact Crossover อย่าง HRV 1.8e ปี 2015 รถสวยเดิมๆคันนี้รีวิวไปแล้วฝากไปดูคลิปสั้นด้วย ราคาถูกมาก 599,000 บาท 599,000 บาทรถเดิมๆยางใหม่พร้อมใช้งานนะครับคันนี้มือเดียวออกห้างรถฝรั่งก็ซื้อมาไม่ค่อยได้ขับนะวิ่งรถ5ปีวิ่งอยู่แสนนิดๆคันนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็นซิตี้ที่เป็นเครื่องใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่เลยที่เปิดทุกค่ำคืนนะครับตัวนี้เป็นซิตี้299 ขายพร้อมเครื่องเสียงพร้อมชุดแต่งเลยนะครับแม็กยางใหม่ ตัวนี้299นี่เอาไปเปิด ตอนรับงานปีใหม่รับลมหนาวได้เลยสำหรับแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ดูไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ฟิลนะครับฟิลศรีสุระเขารีวิวไปแล้วคันนี้ แล้วก็ อีโคคาร์นะตัวเล็กน่ารักนะครับจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนสำหรับ 1.25 GLX นะครับสำหรับ Swift Max Samurai ยางใหม่ นะครับเป็น Black Top เป็น Black Edition นะครับแต่งมาเรียบร้อยนะครับซุ้มล้อดำหลังคาดำสภาพดีมากวิ่งอยู่ 70,000 กิโลนะครับ สวยๆเลย แล้วก็มิลาดหลังคาดำมิลาดหลังคาดำปี 17 18 เลยตัวนี้นะปี 17 18 เลยไม่หมื่นกว่ากิโลไม่ 18,000 โล นะครับสวิฟนี่รีวิวไปแล้วนะสวิฟลืมบอกไปสวิฟรีวิวไปแล้ว319มิลาดตัวรุ่น limited นี่ก็ขายอยู่329นะครับตัวนี้คือรถเก๋งเล็กที่เรามาจอดด้านหน้าคือจอดแถวหน้าสุดเพื่อที่จะไม่ให้มันบัง <coughs> ไม่มันบังเพราะว่าถ้าจอดกระบะก่อนมันจะบังรถเล็ก และก็รถที่ ประจำการตั้งแต่วันแรก อย่างเปเจโร่โชกุนดีเซลนะเป็นรถบ้านที่ทีมงานเรามา standby นะเฝ้าทรัพย์สินของเรานี่แหละนะครับเพราะว่าเราจอดรถไว้นี่เลย จอดไว้นี่ยังไม่เคลื่อนไปไหนตั้งแต่วันแรกก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกไป นะครับอันนี้คือบรรยากาศหน้าลานนะครับผมจะพามาชมแบบให้มันเสียงน่าจะชัดขึ้นอ่ะเพราะว่า ไลฟ์สดไปแล้วมันมีเสียงลมเข้ามาเรื่องรายการสดมันคัดไม่ได้ แล้วก็มิลาด 1.2 GLX แล้วก็แอททา 1.2 GLX รถวิ่งหมื่นกว่าโล รถวิ่งหมื่นกว่าโล นะครับแล้วก็วิ่ง 30,000 โลสภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงป้ายแดงอย่างนั้นเลยเอามาโชว์ทั้งตัว5ประตูอย่างมิลาดและก็ตัวซีดานอย่างแอททานะครับเอามาคู่กันนะรถปีเดียวกันสภาพพอๆกันขายราคาเท่ากันที่299นะต้องบอกว่ารถปี19นะรถปีเดียว ขาย299ซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับน่าจะมีเจ้าของในเร็ววันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับวันที่24เจ้าคันที่แมนนะครับจะมีคนมาอาสาล้างเขานะครับกับ Z4 นะ Z4 แล้วก็ฮัมเมอร์นะครับจะมีงานจัด นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอีเวนต์เล็กๆน้อยๆของมงคลนะครับก็จะมีการจัดล้างรถนะครับขอเชิญชวนเลยในวันที่24ตุลาคมนะครับ นะยาวเนี่ยถึง25นะครับก็จะจัดอยู่เนี่ยลานบัวนี่แหละ แล้วก็ Civic FC Civic FC ไมล์ 28,000 กิโล สวยมากคันนี้ สวยมาก นะครับรถไอ้ นะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านไม่ได้ขับนะครับพอดี <coughs> แบ่งมาขายให้ผมผมก็นำมาขายต่อนะครับ679 ไมล์ 20,000 โลสภาพนี่นางฟ้าสมชื่อเลย Civic นางฟ้านะครับ นี่แล้วก็วนมาเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ออกมาข้างนอกเพื่อที่จะเตรียมรับงานล้างนะครับงานล้างรถที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จในวันพรุ่งนี้วันที่24ก็จะมีเจ้ายักษ์เจ้ามินิแล้วก็ Z4 นะครับที่จะ จอดนะครับจอดโชว์แบบอลังการแน่นอนแล้วก็เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับประสานทีมงานมาเรียบร้อยแล้วก็นำมาประจำการเมื่อคืนอีกคันหนึ่งอย่างเจ้าหน้าหล่อ 2.4 เกียร์ธรรมดาขับ 4 คันนี้ นะผมรีวิวที่เต็นท์ใหญ่ไปแล้วนะครับรีวิวที่เต็นท์ใหญ่ไปแล้วไม่ 30,000 กิโลปี 18 2.4 นะขับ 4 คันนี้ สวยๆเดิมๆนะหน้ารอ 4 ประตู ใครมองหารถ 4 wheel อยู่มาเลยนะ699 เท่านั้น จัดไป แล้วก็ถ้าตัวสูงยังไม่พอตัวเตี้ยใส่หน้ารอมาให้ตัวเตี้ยใส่หน้ารอมาให้แม็กยางใหม่ แม็กยางใหม่ไม่ 5-6 หมื่นโล ขายเท่ากันกับรถขับตัวเตี้ยเลยนะ499 เท่านั้นใครอยากเป็นเจ้าของรถเดิมๆสวยๆแต่งแม็กยางมาให้เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้แจ่มๆเลย แล้วก็2แพ็คคู่2แพ็คคู่ อีซูนะครับ MU-X Onyx MU-X The Onyx 2คันสีแดง ก็มาประจำการมาโชว์ที่งานนะครับ สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลย เพราะเป็นรถที่เขาจอดโชว์ในโชว์รูมอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางอีซูซุทาง ขอนแก่นทาง101นะครับที่แบ่งไม้โชว์ในราคามือ 2 ขายเพียง 999 เท่านั้นครับ 999,000 บาทเท่านั้น ไม่แค่หลักหมื่นโลนะครับ ฝากติดตามไว้เลย นี่คือบรรยากาศด้านนอก แล้วก็เจ้าหน้ารอนี่ก็เอามาโชว์ไว้ก่อน หน้าหล่อมาโชว์ไว้ก่อน หน้าหล่อจริงมีเยอะมากนะครับ หน้าหล่อก็คือราคา 499นี่มีประมาณ 10 คัน ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของรีโวหน้าหล่อยกสูง Prerunner ในราคา 499,000 บาทนะครับ ราคาพอๆกับวีโก้แชมป์อ่ะนะครับวีโก้แชมป์ก็ต้องมีแต่ 400,000 ต้นๆ 400,000 กลางๆแต่นี่คือรีโวโฉมปัจจุบัน ไม่ใช่โฉมปัจจุบันโฉมก่อนปัจจุบันปี 19 นะ 499,000 บาท รถวิ่งอยู่หมื่นกว่ากิโล แล้วก็ Wildtrak นี่เอามาทำราคาโปรโมชั่น 2.2 40,000 กิโล 2.2 40,000 กิโล นะ 2.2 ออโต้ Wildtrak 40,000 กิโลขายอยู่ 629 อันนี้คือราคาที่ผมแจ้งในคลิปคือราคาที่ MOTOR SHOW เท่านั้นถึงวันที่ 26 คือ จบเลยนะครับกลายเป็นราคาเดิมที่ทุกท่านเคยดูรีวิวผมในช่อง YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้สิทธิพิเศษแน่นอนละเมื่อความพิเศษมันก็ต้องมีสิทธิที่มันจำกัดด้วยระยะเวลาด้วยห้วงของเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะรีวิวคลิปสั้นให้อยู่นะครับ เมื่อคืนเมื่อวานค่ำก่อนนะครับสำหรับเจ้า Blue Power นะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะตัวเตี้ย 1.9 Blue Power ตัวเตี้ยไมล์ 2,700 กิโลนะเป็นตัว Z เลยนะตัวท็อปของตัวเตี้ยเลย 499 เท่านั้นสำหรับสายไมล์น้อยอ่ะไมล์ 2,700 กิโล 2,800 กิโลคันนี้ นะจัดให้จัดเต็มมาเลย แล้วก็รถทำเงิน อย่างคอกซิ่ง มีทั้ง 2.4 2.8 รีวิวคลิปสั้นไปแล้ว ในช่องของมงคลเซ็นเตอร์ในต่อก่อนที่มางาน MOTOR SHOW อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอก ซึ่งคิดว่าคุณภาพเสียงน่าจะชัดเจนมากครับ เพราะว่าไลฟ์สดไปโหโดนบ่นใหญ่เลยว่าสอไลฟ์อะไรเนี่ยงานใหญ่ขนาดนี้เสียงไม่ชัดเลย เอาเนี่ยเอากลางแจ้งใส่ตอนแดดกลางเที่ยงเลยนี่แหละนะครับ จัดให้แล้วสำหรับลานข้างนอกนะครับ ราคาเร้าใจทุกคันแน่นอน อยากทราบข้อมูลคันไหนเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะโทรมาสอบถามสายตรงได้เลยนะครับ 0997591779 นะครับ 0997591779 เบอร์ส.ศักดา ถ้า add Line อาจจะเต็ม แต่โทรมาก็นะถ้าโทร ติดในช่วงที่ไลฟ์สดอยู่นะครับ เดี๋ยวโทรกลับแน่นอน เดี๋ยวโทรกลับแน่นอนนะบางทีช่วงนี้ไลฟ์ทั้งวันเลย เดี๋ยวก็ไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิปนะครับ ช่วงงาน MOTOR SHOW ก็ต้องขออภัย แต่โทรกลับแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ช่อง YouTube ที่จะคอยมารีวิวรถมือ 2 คุณภาพคัดเกรด มีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไข และซื้อไปต้องไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะเราไม่เอารถที่มีปัญหามาขายลูกค้า รถชนรถคว่ำรถน้ำท่วมไม่มีโอกาสได้มาขายที่ร้านเราแน่นอนนะครับ จะไม่ให้เสียชื่อ แล้วก็คลิปนี้สำหรับการอัปเดตรถที่ลานบัวเซ็นทรัลพลาซ่า MOTOR SHOW UBON 2020 ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์คลิปนี้ส.ศักดาขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ